มีคำเตือนถึงบรรดาพรรคการเมืองที่เปิดตัวผู้สมัครไปแล้ว
ค่ะ
ดูดีๆนะมันสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ไหม
อืม สิ่งที่น่ากลัวเลยนะ เดี๋ยวจะร้องกันอุตลุดเลยอ่ะเพราะว่าพอกฎหมายเปลี่ยนรายละเอียดเปลี่ยนมีช่องที่จะต้องทำอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ ขั้นถูกดำเนินคดีอาญาได้นะกรรมการบริหารพรรคนะเนื่องจากตอนนี้ทั้งพรปเลือกตั้งสสและพรปพรรคการเมืองผ่านการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ก็ยังต้องรอการบังคับใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อา
ทีนี้มันมีรายละเอียดที่แตกต่างจากกฎหมายเดิมไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการคัดเลือกตัวผู้สมัครอยู่บ้าง
อ้าว แต่เปิดกันไปหมดแล้วนะคนไหนอยู่เขตไหน
ก็ต้องไปย้อนดูว่าคุณทำตาม
ค่ะ
กติกาใหม่ไหม
อืม
บางอันถ้าคุณไปทำตามกติกาเก่าเนี่ยเปิดตัวไปแล้ว จัดกิจกรรมกันใหญ่โตระวังนะจะเสียเปล่าอันนี้เป็นคำเตือนมาจากหนึ่งในกกต.ครับดร.ทิติเชษฐ์นุชนาถ
ค่ะ อะ ลองฟังเสียงก่อนได้
เชิญเลยครับ
ค่ะ
กระบวนการที่ผ่านมาที่เขาคิดว่าสามารถทำได้ แต่กฎหมายฉบับนี้ ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าเสียเปล่านะครับ จะต้องใช้บทบัญญัติของกฎหมายฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ย มากมายที่มีการแก้ไขกระบวนการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระบวนการที่จะสรรหาผู้สมัครนะครับ บางพรรคเนี่ยเปิดตัวผู้สมัครไปแล้วนะครับ แล้วก็ทับเขตกัน แล้วก็ กระบวนการที่จะ เสนอตัวผู้สมัครก็มันเป็นกระบวนการตามกฎหมายเก่ามันไม่กฎหมายใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ไม่สามารถทำได้
โอ้โฮ
ทีนี้มาทำความเข้าใจกฎหมายใหม่เกี่ยวกับการคัดเลือกตัวผู้สมัครนะครับอธิบายโดยคุณโชคดีดวงแป้นรองผู้อำนวยการสำนักกิจการพรรคการเมืองของ
โหดอะ ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายเลขาของกกต.นั่นแหละ
โอ้โฮ มันยิบย่อย มันหลายส่วน มันหลายรายละเอียดมากเลย ค่อยๆ ไล่เรียงไปแล้วกันเนาะ กฎหมายที่แก้ไขใหม่นะคะ เอาเรื่องการสังกัดพรรคก่อน อันนี้คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจเพราะว่าเราย้ำบ่อยเหมือนกัน
ครับ
ยุบสภาถ้ามีนะคะ สสต้องไปสังกัดพรรคใหม่ไม่น้อยกว่า 30 วัน นับไปจนถึงวันเลือกตั้ง วันเลือกตั้งนะคะ และถ้าสมมุติว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ครบวาระ สสต้องไปสังกัดพรรคใหม่ ถ้าอยู่ที่เดิมก็ไม่ต้องคิดอะไรนะ แต่ถ้าจะย้ายเนี่ยไม่น้อยกว่า 90 วัน นับจนถึงวันเลือกตั้ง
พูดง่ายๆถ้าใครอ่านเกมว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบวาระแล้วอยากจะย้ายพรรคต้องย้ายก่อนครบวาระ
รีบ ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้
รีบๆหน่อย
การสรรหาผู้สมัครมันมีขั้นมีตอนของมันต้องเริ่มจากการจัดตั้งสาขาหรือว่าตัวแทนประจำพรรคการเมืองก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาบอกว่าถ้าจะส่งผู้สมัครที่เขตใดในจังหวัดจะต้องมีสาขาหรือตัวแทนพรรคแต่ว่ามีที่เดียวก็พอ
อ๋อ
ในจังหวัดนั้นนะ
ง่ายหน่อยนะ
แล้วจังหวัดเดียวหมายถึงว่ามีที่เดียวในจังหวัดนั้นส่งได้ทุกเขต
ต่อให้จังหวัดนั้นจะมี 8 เขต 9 เขต มีสาขาอันเดียวพอ
หรือตัวแทน
อ๋อ เท่านั้นพอ
ครับ
อย่าลืมแจ้งนายทะเบียนพรรคการเมืองด้วย
ต่อมาวิธีการสรรหาผู้สมัครครับ
ค่ะ
เอาแบบแบ่งเขตก่อนนะ
ค่ะ
คุณสามารถทำได้เลยก่อนจะมีพระราชกฤษฎีกาวันเลือกตั้ง
อืม
เดินหน้าไปได้
ค่ะ
1ต้องมีคณะกรรมการสรรหา กำหนดวันเวลาสถานที่ให้ผู้สมัครเขามายื่นความประสงค์
อืม
ครบปุ๊บปิดรับสมัคร
ค่ะ
คณะกรรมการสรรหาก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติด้วย
อันนี้คือชุดตัวละครที่1นะคะ
เริ่มจากตรงนี้นะ
สำหรับการสรรหาแบบแบ่งเขตนะคะชุดตัวละครที่1ต้องดำเนินทุกอย่างมาจนถึงขั้นตรวจสอบคุณสมบัติคนที่อยากมาสมัครละทีนี้หมดหน้าที่ส่วนแรกส่งต่อไปชุดตัวละครที่2กลุ่มของสาขาหรือตัวแทนพรรคคราวนี้แหละต้องมาประชุมรับฟังความเห็นกกต.จะออกหลักเกณฑ์ให้กกต.เขาบอกเขาเตรียมไว้แล้วเหมือนกัน
ครับ อืม อ่า
เดี๋ยวรอดูว่าหลักเกณฑ์เป็นยังไง ชอบไหมอยากได้คนนี้ไหมเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ครับ
ถ้าเห็นชอบก็ไปต่อส่งกลับมาวนที่1อีกนะคะส่งกลับมาคณะกรรมการสรรหา
อืม
มาเรามาช่วยกันคิดสาขาโอเคแล้วกรรมการสรรหาว่ายังไงถ้าเห็นชอบถึงจะไปต่อชุดตัวละครที่3
อืม
คือกรรมการบริหารพรรค
อันนี้คือผู้บริหารสูงสุดของพรรคการเมือง
ใช่ค่ะ
ถ้ากรรมการบริหารพรรคก็เห็นชอบครับทีนี้หัวหน้าพรรค ต้องออกหนังสือรับรองให้กับผู้สมัครท่านนั้น
ค่ะ
แล้วก็มายื่นกกต.
เห็นไหมว่าจะมีเกี่ยวข้อง4ส่วนด้วยกัน
ข้ามขั้นตอนไหนไปไม่ได้เลย
ไม่ ได้แล้วมีแบบวนไปวนมาด้วยนะ1มา2 2มา1ด้วยนะ
คำถามก็คือที่เปิดตัวกันไปแล้วได้ผ่านกระบวนการเหล่านี้ไหม
ค่ะ อ๋อ
หรือต้องไปทำย้อนหลัง
ไม่รู้เหมือนกันนะหรือต้องทำใหม่เลยอะนะ
ถัดมาแบบปาร์ตี้ลิสต์ครับก็มีคณะกรรมการสรรหาชุดหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ คล้ายๆกันใช่ค่ะ
ทำรายชื่อไม่เกิน100คนตรวจสอบคุณสมบัติ
อืม
แล้วก็แจ้งตัวแทนพรรคการเมืองรวมถึงสาขานั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่อยส่งเรื่องต่อไปที่กรรมการบริหารพรรค
ใช่
อันนี้ก็เช่นกันกับแบ่งเขตพอกรรมการบริหารเห็นชอบ100รายชื่อแล้วเนี่ย หัวหน้าพรรคก็เซ็นรับรองยื่นกกต.
ใช่ มันจะคล้ายๆกัน แต่ที่มันจะยากสำหรับเหล่าบรรดาพรรคการเมืองเลยนะคะ คือคุณน่ะประกาศมาแล้วว่าคนนี้ลงเขต1คนนี้ลงเขต2เขตยังไม่ประกาศเลย เขายังไม่ได้ขีดเส้นเลย
ใช่
ถ้าทับซ้อนกันยังไงอ่ะ ก็ต้องเริ่มใหม่อยู่ดีอ่ะ
นั่นแหละครับ
ใช่ไหมคะ ตัวของคุณโชคดีนะคะ บอกว่าถ้ามีการร้องเรียนขึ้นมานะ ว่ากระบวนการเหล่านี้พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยทำผิดขึ้นมาต้องได้รับโทษนะคะ แล้วโทษนั้นคือโทษทางอาญา แล้วก็อาจจะมีการเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วย ลองฟังเสียงได้เลยค่ะ
สำหรับข้อห้ามในการทำสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งอันนี้กฎหมายได้กำหนดไว้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องดำเนินให้เป็นไปตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการสรรหาแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหรือแบบบัญชีรายชื่อ แต่ถ้าเกิดมีการร้องเรียนขึ้นมาว่า มีการทำผิดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งหรือขาดตกบกพร่องหรือว่า ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง มามีส่วนร่วมในการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งถ้าเมื่อเกิดมีการร้องเรียนนะครับต่อกกต.นะครับก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าเป็นไปตามที่ร้องเรียนหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันมีโทษทางอาญาและก็โทษเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งด้วยนะครับแต่กฎหมายก็ได้กำหนดอีกว่า ในกระบวนการเหล่านี้ไม่ได้ทำให้การส่งผู้สมัครเสียไปนะครับ แต่ว่ากรรมการบริหารพรรคต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ถ้าเกิดการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าเป็นไปตามที่ร้องเรียนนะครับ ขอย้ำว่าพรรคการเมืองต้องระมัดระวังนะครับในส่วนนี้นะครับ
นี่แหละครับข่าวค้นคนข่าวก็จะนำเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ค่ะ
หรือผู้ท้าชิงในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ศึกช้างชนช้างทั้งหลายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ชอบมากเลย
ก็จะมาทยอย
ค่ะ
นำเสนอในช่วงก่อนเวลาที่ก็ยังไม่รู้หรอกนะจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่แต่ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ไม่เป็นไร เรานับถอยหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ เจาะสังเวียนเลือกตั้ง 66 ในข่าวค้นคนข่าว
ครับ